สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> วันนี้ผมมาอยู่กับคุณลุง ที่มีใจรักวัวเหมือนกันอีกคนหนึ่งนะครับ แกเลี้ยงอยู่ที่นี่ประมาณ 20 กว่าตัวนะครับ เนี่ยฮะเป็นการ ยืนคอกนะโดยที่ ไม่ได้ปล่อยออกไปไหนเลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่ค่อยมีพื้นที่ให้ออกไปเลี้ยงนะครับ <coughs> เดี๋ยว มาทำความรู้จักกับคุณลุงนิดนึง สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับผมลุงชื่ออะไรนะ
ลุงสมัครครับ
ครับลุงสมัคร <coughs> เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วคุณลุง
ก็ประมาณ 7-8 ปีนะ
ครับตอนนี้คุณลุงเลี้ยงพันธุ์อะไรฮะ
ก็ผสม
ครับ
เลกับบามัน
ครับชาโลเล่แล้วก็บราหมันเนาะ
ผสม
คุณลุงมีวิธีการเลี้ยงยังไง
เลี้ยงโดย ธรรมชาติใช่ไหม
ครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ
ไม่ได้
ก็คือตัดหญ้าให้กิน
หญ้ายังเดียวหญ้าแล้วก็มีสับปะรดก็ให้สับปะรด
ครับ ครับอ๋อมีสับปะรดด้วยนี่คือ กองหญ้าที่คุณลุงเตรียมไว้ให้สำหรับอันนี้มื้อไหนคุณลุงมื้อเช้าหรือมื้อเย็น
มื้อเย็นนี่เนี่ย
มื้อเย็นวันนี้
กองเนี่ยมื้อเย็น
อ๋อเนี่ยฮะกองอยู่นี่คือมื้อเย็นพอไหมคุณลุงข้าวนี้
ไม่พอเดี๋ยวจะกำลังจะเกี่ยวอีกเนี่ย
ไม่พอนะ อ๋อโอ้ยกำลังจะออกไปเกี่ยวหญ้าผมมาเจอทันพอดี <coughs> เห็นบอกว่าเป็น ของคุณลุงเป็น lumpy skin ด้วยใช่ไหม
นี่นะตัว
เนี่ยฮะตัวนี้
สีม่วงนะ
ครับเนี่ยครับกำลัง
ยอมสียังตัวนะ
ตัวนี้ทายาแล้ว ให้พี่น้องดูใกล้ๆนี่ครับ แผลแห้งแล้วนะครับไม่น่ากลัวแล้วนะครับเพราะว่าเป็นวัวใหญ่ครับไม่ใช่วัวเล็กนะถ้าวัวเล็กเป็นเนี่ย จะน่ากลัวมากกว่านี้นะครับก็ อาการเท่าที่ดูแผลเก่าๆเนี่ยก็เต็มตัวเลยนะครับพี่น้องครับแต่ว่าคุณลุงรักษาหายโดยการ รักษายังไงครับคุณลุงครับ
หมอก็แนะนำ
ครับ
ไอ้ ยาม่วงยาพวกนั้น สามอย่าง
ครับ นี่คือ
ที แรกเอากำมะถันกับไอ้ น้ำมันหมู
ครับ อ๋อนี่คือตัวยาที่ คุณลุงใช้รักษาอยู่นะครับ
ในทีแรกเอาอันนี้ก่อน กำมะถันกับน้ำมันหมู
ครับเป็นกำมะถัน แล้วก็น้ำมันหมูน้ำมันพืชได้ไหมคุณลุง
ก็ได้แล้วน้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะครับแล้วก็ตัวยาพวกนี้ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไป เกี่ยวข้องกับ
แล้วก็
<coughs> ลิขสิทธิ์อย่างอื่นเขานะครับก็ รักษาแบบวิถีบ้านๆนะครับ
พื้นบ้าน ถ้าว่าดีก็เอา
<coughs> มีหมอเข้ามาไหมคุณลุง
นี่หมอไอ้ ปศุสัตว์เข้ามาดูที่แรกอะ
อ๋อ แล้วเขาก็แนะนำให้ใช้ยาพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับตอนนี้ก็หายแล้วเนาะ คุณลุงปัญหาที่เจอหนักสุดตั้งแต่เลี้ยงวัวมาเนี่ย เจอปัญหาอะไรบ้างคุณลุงครับ
มีอันเนี้ยมีไอโลค่าเนี้ย
<coughs> เพิ่งเจอปัญหาหนักๆก็คือโรคเนี่ย <laughs> คุณลุงบอกว่าโรคหานะครับจริงๆคือมันเป็น lumpy skin นะครับแต่เรา
เออ
คุณลุงก็เรียกไปแบบนั้นเองนะครับพี่น้องฮะก็คือ คำว่าคือแกหมายความว่าคือไม่อยากให้มันมาใกล้นะไปหาหิวไปที่ไหนก็ไปใช่ไหมคุณลุงเนาะ ก็เลยเรียกไปแบบนั้นนะครับ <coughs> คุณลุงมีตัวไหนจะขายไหม
ตั้งใจเนี่ยสองคู่เนี่ย จะขาย
อ๋อโอเค
จะ กะว่าจะขุนแล้วก็จะขาย
คู่นี้อายุเท่าไหร่ครับ
เอ้ อันนี้ประมาณ สามปี
3 ปี
สามปีอะ
ครับถ้ายกคู่นี้เท่าไหร่คุณลุง
ยัง ราคาเลย
ครับ
แลกปล่อยแล้วว่า ไป เจ็ด หลักเจ็ด
70,000 สองตัว 70,000
ตัว
นะครับราคาต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้ไหม
นี่ราคาเต็มแล้ว
ราคาเต็มแล้วอ่ะ
แต่ว่าช่วงนี้มัน เขาห้าม
เขาห้ามเคลื่อนย้ายเนาะ
เป็นได้แน่นอน
ก็รอก่อนนะพี่น้องเดี๋ยว
เราจะ แผลหายจะขุนแล้ว
ครับก็พอดีแผลหายด้วยแหละ
ก็จะขุนให้
ครับ
ไอ้นี้วันนี้หน่อย
ครับ เป็นตัวนั้นรู้สึกจะเล่มั่นหรือเปล่าคุณลุง
อันนี้
ครับตัวนี้เล่ตัวนั้นเล่มั่นนะครับสองตัวนี้คุณลุงบอกว่า
ละมัน
70,000นะถ้าเกิดว่ากฎหมายเคลื่อนย้ายอนุมัติก็ สามารถ มาเอาได้เลยหน้าคอกคุณลุงมีส่งไหม
ไม่มีครับ
มีต้องมาเอาเองเนาะ โอเค เดี๋ยวจะไม่รบกวนคุณลุงจะไปเกี่ยวหญ้าแล้ว
70,000 แถว70,000แถวนี้เขา จ้องกันแหละ
อ๋อก็
มีคนที่ว่าเขา
มี
เอาไปปล่อยอ่ะ
ครับ
เอาไปลงอ่ะ
ครับกัดไหมเนี่ย
ไม่กันนะ
<laughs> 70,000นะครับก็ เอาได้นะฮะต้องมาดูตัวจริงแล้วกันนะครับผมอาศัยเป็นสื่อกลางให้นะครับว่าคอกตรงนี้ก็พิกัดตรงไหนนะคุณลุงนะ หมู่บ้านอะไรนะตรงเนี้ย
วันของตะไทย
ครับตำบล
ตำบลพนานิคม
ครับ
ซอยระวังซอย6
อำเภอ
ซอย 7
ระหว่างซอย6ซอย7นะครับอำเภอ อำเภออะไรนะคุณลุง
นิคมพัฒนา
อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ สนใจมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับคุณลุง
เบอร์ไม่มี
เบอร์ไม่มี ก็เข้ามาตามพิกัดได้เลย นะครับที่นี่ยังมีอีก3เจ้าของนะครับแต่ว่า โน่นนะฮะอยู่ข้างบนโน่นนะครับเป็น เนินลงมานะครับคอกที่1คอกที่2แล้วก็ของคุณลุงสมัครคือคอกที่3ตรงนี้คุณลุงมีอยู่ประมาณ20กว่าตัวนะครับ เอาละครับ ยังไงถ้าสนใจก็ มาดูมาชมได้หรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามาไม่ถูกเดี๋ยวผมบอกทางให้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากครับผม
ครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ